No, yam kedap. Oh, oh, ui. <laughs> no, no mai. No mai,

tôi mình tôi nói nọ tôi nói nọ tôi phải to như hơi Ừ, lên. May, may, may. May tôi phải ơi này hãy nói này cái này cái này này cái này cái này ใส่ก็ใส่อมอมๆด้ยงนะบุนทึกแล้วว้าวอนี่นงาคนนเ่นี่นะเฮ้ยโอ้นี่ป่านันเฮ้ย <c oughs> อืม่งาคอนเทนี่มาฮะเอาเซนนี่ก็ได้ากิพราะมันมีเยอดอ่ะ จะดัง่ดังเดียโลผ่านแล้วต่ีกตัวไรเอ๊ะแบบมันเฮยมาแต่เนี่ยก็แป๊บงั่นละมึง ใช่แม่ก็เลยได้ตนะัวเนะดีวยนะดวคนะืลบ กระแต่พรมลายด่างววหมาเล้แจงค่ะดิบันื่นอึ้